สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ
อืมเกิดท่านเขา สักอยู่
บายดี บ้าลุง
ยึงยึงดูตัวสีนำเสนอนะ ขัวแมงซอน ขัวแมงซอนพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มกเขียดน้อย
อาหารทะเล
ย่าง อาหารทะเลพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้ กินไว้พี่น้องเอ้ยตะเวนยังบ่ตกซ้ำเฮากินข้าวกันเลยนะ โอ้ยพอโวเนาะเปิดไป ตกใจหมดเลยจูเนียร์
นึกว่าอะไรโคโหคือ
มาเด้อพี่น้องอาหารทะเลมีปลาหมึกแห้งกับปลาวาฬเนาะ
กินกันแล้วก็จะเข้าห้องนอน
แม่นบ่ปลาวาฬเนาะ
บ่หนู
แล้วก็อาหารบ้านเฮาก็
กินกันแล้วเขาบ่นอนบ่
กบแมงซอนแล้วก็
เขาบ่นอนแล้วหมอปลายังสิส่ง
ขัวแมงซอนกับหมกเขียดพี่น้องหมกเขียดนี่ปลาว่า ขัวแมงซอนกับปลาว่าเพิ่นเอามาฝากเนาะอาหารทะเลนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ลุง แต่เนื่องในโอกาสลุงบ่อยู่พี่น้องเอ้ย น้องกับหลานๆ กับเอื้อย
จัดว่าเด็ก
กินเอา
ป้าว่าเอ้ย ผ่อนอัน เกลือนี่เด้อ
แมงซอนนี่บ่
แมงซ้อนเจ้านี่
ข้อยว่ากินเค็มอยู่ก็ยังบ่อยากสู้บ่
ข้อยก็ว่าข้อยเข้มอยู่ ก็ยังสู้เจ้าบ่ได้
เพิ่นน่ะรสจัดมกเขียดแซ่บมกเขียดพี่น้องเอ้ยเว้าหลายยายห่างปะกินข้าวนำกันเนาะ
มุกเขียนคือจะแม่นบ่แม่นฝีมือป้าว่าอะไรแหละ
ยังไงเหมือนบ่
ไม่ใช่เหมือนโลด
เม่นมาได้เนาะในซองน้องมินนี่คันว่าซีมือไผก็ได้ ขอนั่งบ่สุภาพหน่อยหนึ่งพี่น้องมื้อนี้นั่งสูง ขอโทษขออภัยหลายๆ
บ่กินที่เขา
ต้องนั่งตั้งกินข้าวบ่เอากินข้าวได้ไหมลูก
ในฟองโซะ
บ่แล้วข่อยบ่ได้พามากินได้
อืม
เออ หนาวๆนั่นนี่ โอ้บ่หนาวเอามะพร้าวมาให้กินเลย ปลาหวานพี่น้องนี่
ลงงาน
ปลาหวานโรยงา ปลาหวานโรยงา
เอาเฮ็ดหยังบ่
แซ่บเลย บ่ได้หวานห้างเลย กรอบๆนุ่มๆ
กรอบกรอบออกกรอบนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน
มา
ถูกต้องกรอบนอกนุ่มใน เจ้าบ่อยากสิอันนี้
จะเป็นน้ำทันโตกินเขาเลย
บ่ง้อ2 ทุ่มสิว่ากันอยาก บ่เปรี้ยวอยากก็ลงมากินใหม่
กินปังจูเนียร์กินได้เฮ้ย จูเนียร์มันกินอะไรวะ
กินเหนียวไม่กินกับกะแล้ว
บ่
เร็วแล้ว
เจ้ากินอะไร
ตัวเนี้ยมันกินกับ
เจ้ากินแกะ
โอ้เขียดปลาคำ
ไม่หาย
ตาจะโอ้ย
เจ้าห้าวคือว่ายังบ่ออกลงไปเมืองมันนะลงไปหอดมองมาจูบน้ำมองมันแตก บ่เห็นเสือเขาคำ เห็นตัวนึง ก็เขียดน้อยตัวนึง มันยังบ่หอดเนาะ
ไปเจาะไปหาใช้จากจนในหมู
เจ้ากิน
แม่เขาจะไปเยื่องอยู่หัวอยู่จ้ะ
กินมั้ง
เขาเยื่องอยู่หัวนี่มันสินี่อยู่
เจ้ากินบ่ได้
มันจะง่าวะ
มันมีงา เจ้าผัดกินเจ้าผัดบอกกินงา
กินง่ายอ่ะ
อ่ะจุ๊บก่อน
นักเก็บเนาะ
จุ๊บเปะ
อ๋อปลาหมึกนี่ จับเลยดิ
อิ่มกินไปกินมา
ไปได้ไหม
โย
ไปไหม
แซ่บนั่นนี่เลย บางแซ่บเป็นยกโป้น้องเลย โอ้ยนั่นน่ะไว้ที่ผามาให้โป้ โป้งมันบ่มีไผผามาให้ดอก หมอเอา เลย
ไปเห็นยังไงล่ะจังมันมีไฟผ่ายังไม่กิน
คันปินลงเลยบ่มีแล้วปินลง
กินเขินนะนี่
เลย
ต้องยกโป้แถมก้อยแล้วมั้ง
เดี๋ยว
กินข้าวอยู่
ผู้ใหญ่ใจะดีไปเลยอุ้ยหนูหน่อยแซ่บ ได้จัดไปให้อีก
แม่น
เออจังซั่นแหละ
ขอบคุณเด้อป้าเห็นไหมลูก ที่ผากปลาหมึกใหม่นุ่งกิ๊บ แต่ร้านจิน
จะหนาอะไรเอาลายๆเด้อป้า มันหน่อยแล้วลุงบ่ได้กิน
ร้านกินเบิด
กูอยู่กินเบิด แม่นบ่
ยังกับผ่านด่านผู้อยู่ก่อนบ่ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ยิงก่อนมัน
อร่อยเลย เดี๋ยวเอาไปดู
โอ้เก่งเนาะกินของหอนบ่
กินข้าวกับปลาหมึก
มันจะเป็นไง
บ้านนี้ที่ได้คายเขา
เจริญพรญาติโยมโอ้โหเนี่ยขายบ่ช่องคลิปสิเบิดเลย
ก็ยอมเจ้าต้องเอาเขาก็ ตักเอาเขาทั้งหลุมนะบ่
ในกลางเหรอ โอ้ยทั้งได้กับตักเมื่อนั่นแหล้ว คันว่าจะอันขาวๆนี่ไว้กินเดือนหก
บ่กันนั้นแล้ว หักมือเจ้าตักไปขี่มันเลย
ถ้าขาวขาวหมด อืม
อืม กินข้าว มันข้าวมันหอม
บ่แล้วเฮากินตลอดแล้วบ่มัน บ่ขาวเนาะปะ
มันชินนะบอก
อืม
มันสีหอมหอม
มันจะขาวๆอยู่เทิงเลย มันกินมันสิเจ้า
กินหนานี่ยันบ่ใช่อยู่บ่ ยันผลบ่ดี เป็นบ่ใช่เขาครับปลูกบ่พอ
แห้งนี้ทำไม
อืม
มันแห้งแล้วหยาบเด้อปลาหมึก
ย่างละกิโลบ่
มันยังแซ่บ
ยังฮอด
มันยังกรอบ
กินข้าวสามคำไป
ผมก่อนกินข้าวคำปลาหมึกหมดเป็นชีพ มะพร้าวก็หมดเป็นหมาก
เป็นเพื่อจะมาคามเลย
ไม่อยากกินนะ
จบมาคาม
แต่มาค้ามันมก เขียน
อีหยังขึ้นมาบ่ใส่บ่คือมีหัวในนี้
มันก็คือว่า เอาน้ำลงมาดื่มหน่อยที่เฮ้ย
เนาะ
น้ำฝาง
ไปให้ครับ
มันห่างมันใจ
เออน้ำปลาเนาะ
เอามาให้มือเลย
มันใส่ตู้เย็นไว้
เออ น่ะก็เบิ่งว่าความใส่มัน แต่แล้วแต่จะบ่อยากกินข้อยก็กิน
เต็มๆเลย นี่น้องท้อง อืม ซีมันกับน้ำสาร
ชีมันอันนี้ซื่อๆมันเย็นเหรอชีอันนี้มันเฮ้ยเอ้ย
อืม
เอาได้มาก็สิพิสูจน์ให้เบิ่ง ขออนุญาตบาดคำให้เบิ่ง น่ะมันจะใส่ซะ มันเป็นขุนซะ
แม่นบ่เลย
โอ้ยบ่อยากกินก็แล้วแต่ดอกหวะ
เอ้ย
ป้านี่ก็คือลงทองเลย
กินนะ
มาพี่น้อง
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ นางลงลาปะลุง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่พี่น้องกดเบิ่งหลายๆเด้อไปแล้วพอกันคลิปหน้าสบายดี